เมื่อผมปลอมตัวเป็นก้องเกียรติไปสุ่มแชทโลกจะเป็นยังไง ไปดู
ใช่เหรอใช่ตัวจริงเหรอก้องเกียรติตัวจริงเหรอ เฮ้ย
โอ้ยไม่รู้จักว่ะโทษที
ใช่เหรอเฮ้ยตัวจริงปะวะ ใช่ก้องเกียรติตัวจริงเหรอก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยเจอคนดัง
พิสูจน์หน่อยดิขอพิสูจน์หน่อยไหนขอดมหน่อยดิ
I need equipment.
คนติดอ่ะ
นั่น นั่นหนึ่งหัว ไอ้เหี้ยกูยิงหนึ่งหัวมันไม่ดาวไอ้สัส ไอ้เหี้ย
Exterminados.
นั่น
ว่าตัวจริงแล้วเนี่ย
ของแท้ของแท้
ใช่เหรอก้องเกียรติตัวจริงเหรอ
เราจะ เราไม่รู้จักใครทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราจะเล่นแบบสไตล์ของเราแล้วกัน
Primera sangre.
ไป
เฮ้ย
มันไม่โผล่เลยวะ
พูดตรงนี้เจ็บ หนักเจ็บหนักเจ็บหนักเลยเจ็บหนักพี่
Enemigo a la vista. Asesinato doble.
ให้หน่อยดิเก็บปืนให้หน่อยดิ
Asesinato triple.
สวัสดีครับ ดาว
Primera sangre.
ตัวหนึ่ง
Asesinato triple.
ไอ้สัตว์เล่นโอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยกูโปโปแล้วไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์โป
Pro player
Buen trabajo.
Pro player
สไนยิงอย่างกับสไนล็อกเป้าอ่ะไอ้สัตว์ยิงไม่มีพลาดเลยโดนทุกดอกเลยเหี้ยโปเนี่ยแต่เป็นตัวจริงสูงอ่ะ
I need equipment.
ปืนชาร์จ
ไอ้ไอ้ไอ้กูโอ้ยสัตว์ต้องเกลียดตัวจริง
Primera sangre.
Dale con la emoción de batalla.
Asesinato triple.
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
แท้ไอ้เหี้ยใช่ของจริงปะวะ
เอาล่ะเดี๋ยวไปตัดไฮไลท์ TikTok ต่อ
เหี้ยอย่างโปเลยอ่ะ